เออลี เดี๋ยวเราไปดูหนังกันนะ พอดี เขาจองตั๋วไว้แล้วอะ
เรารักแกนะเว้ยหลี
เราก็รักแกอาม
อ้าว
โทษทีกันเรามาสายหน่อยอ่ะ
ไม่เป็นไรแก
โหน่ากินจังเลย มาเดี๋ยวเราป้อน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก ฉันป้อนแกบ้างนะ
อร่อยจริงๆด้วย
เดี๋ยวเขานี่
รอนานไหมลี่
เอ้าอามมาแล้วเหรอมานั่งกันสิ
ขอบคุณนะ
เราสั่งน้ำมาให้แล้วนะอยากกินอะไรอีกไหมอ่ะเดี๋ยวเราสั่งให้
อืมไม่อ่ะเขากลัวอ้วน
อ่ะลองกินของหวานนี่ก่อน เออ อร่อยไหม
อร่อยมากเลย เออลี เดี๋ยวเราไปดูหนังกันนะ พอดี เขาจองตั๋วไว้แล้วอ่ะ
ได้สิงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ได้ แก ไปด้วยกันไหม
อืมไม่ไปอ่ะแกไปเลย
แน่ใจนะ
อืม
โอเค
ไป
จ้ะ
พี่ดา ตอนนี้พี่อยู่ไหนอะคะ มารับหนูหน่อยสิ
อ้าวกัน ไหนบอกว่าไปกับหลี่ไม่ใช่หรอ
อืมคือว่า
หลี่ทำไมหรอ
หลีไปดูหนังกับอาร์มแล้วค่ะ
มีอะไรหรือเปล่ากัน
คือ หนูแอบชอบเพื่อนคนนึงอะค่ะ พี่คิดว่ามันผิดไหม
เพื่อนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมเธอถึงคิดว่ามันผิดล่ะ
แต่เพื่อนคนนี้เขาเป็นเกย์นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดตัวว่าเขาเป็นเกย์เพราะว่าที่บ้านของเขาไม่ยอมรับ หนูก็เลยต้องเป็นตัวหลอกให้เขามาโดยตลอด แต่หนูก็มีความสุขนะคะที่หนูทำแบบนี้ เพราะหนูก็แอบชอบเขา อืม
ลี เป็นไงบ้าง หนังสนุกปะ
สนุกดี
เอ้ย พรุ่งนี้วันเกิดเราอะ อย่าลืมนะ
พรุ่งนี้เขาไม่ว่างอ่ะ
ทำไมล่ะลี เราบอกลีเป็นเดือนแล้วนะ
พรุ่งนี้เขาต้องไปเฝ้าร้าน
ก็ให้คนอื่นไปทำแทนดิ เป็นไรมากปะ ช่วงเนี้ยเราไม่ค่อยอยู่ด้วยกันนะนะลี
อาม ช่วงนี้เราห่างๆกันหน่อยได้ไหม
จะอะไรอีกล่ะลี
พอดี มีคนไปเจอเรากับอาร์มเดินด้วยกันน่ะ เราไม่อยากให้เรื่องนี้หูถึงพ่อน่ะ
ก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้เหรอ ยังไงเราก็มีกันเป็นไม้กันหมาให้อยู่แล้วอ่ะ จะกลัวอะไรนักหนา
เราไม่อยากมีปัญหาที่บ้าน
เราก็เลยต้องหลบหลบซ่อนๆกันอย่างนี้เหรอ ถามหน่อยเถอะลี เป็นเกย์มันผิดตรงไหนอ่ะ
อาม อย่าหาเรื่องได้ไหม
แล้วใครล่ะเป็นตัวสร้างปัญหา ถ้าปัญหามันเยอะขนาดนี้อะลี เราก็เลิกกันเถอะ
เออ เลิกกันเลิก เบื่อเหมือนกันแหละที่ต้องมาพูดเรื่องเนี่ย
ลี แล้วเรื่องที่เราจะได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันล่ะ เผื่อบางที เราได้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน อะไรมันก็ดีขึ้นนะ โอ้ ไม่โกรธนะเขาขอโทษ โอ้
มากันกินน้ำก่อน
ขอบคุณค่ะ
เราไม่รู้จะทำยังไงดีวะแก
ทำไมเหรอ
ก็เมื่อวานน่ะ มีคนเห็นเราไปเที่ยวกับอาร์ม เราไม่อยากให้คนที่บ้านรู้ว่าเราชอบผู้ชาย
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แกก็บอกไปสิว่าเป็นเพื่อนกันทั้งนั้น และแกก็เอาฉันอะไปเป็นข้ออ้าง อ้อเย็นเนี้ย ฉันจะไปเดินซื้อของที่ตลาดนะ แกไปกับฉันไหม
แกไปเถอะ เราไม่อยากไปอ่ะ มีอะไรต้องคิดนิดหน่อย
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลลี อยู่ไหนอะ
อยู่คอนโดอ่ะ
อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่ นี่เมาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เมื่อไหร่จะให้เขาย้ายไปอยู่ด้วยอะลี
เดี๋ยวไว้คุยกันนะ เดี๋ยวเราไปที่ห้อง
ได้ครับ
อาม ทำไมเมาอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย เราถามแกหน่อยเถอะ เป็นเกย์แล้วมันผิดตรงไหนเหรอ เมื่อไหร่แกจะพาเราไปอยู่กับแกสักทีอ่ะ
เดี๋ยวเราขอถามกันก่อนนะ
จะแคร์มันอะไรนักหนาอีกกันอ่ะ เรารักแกนะเว้ยหลี
เราก็รักแกอาม เอากัน เป็นอะไรอ่ะ ทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้
แก ช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
อ๋อ ฉันเข้าใจละ เดี๋ยวเราไปซื้อให้นะ กัน นี่ผ้าอนามัยกับยา เดี๋ยวเราไปเอาน้ำให้นะ เป็นไงบ้าง กัน อย่า เราอยากให้อาร์มย้ายเข้ามาอยู่ด้วย เวลาที่เราห่างกันนะ เรามักจะทะเลาะกันตลอด กันว่าไงบ้าง
มันก็เป็นสิทธิ์ของแกอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เราลองถามกันดูก่อนนะ ถ้าเราอยู่ด้วยกันสามคนนะ แกจะโอเคไหม
ได้สิ ความสุขของแก เราอยู่ได้อยู่แล้ว
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพาอาร์มเข้ามาอยู่ด้วยเลยนะ
อืม
ขอบคุณแกนะ
อ้าว ฉันทำกับข้าวเสร็จพอดีเลย มากินด้วยกันสิ
โอเคจ้ะ
มา มากินข้าวกัน
ขอบคุณนะ
โห น่ากินจังเลย กินเยอะๆนะ
ขอบคุณครับ อร่อยเหมือนเดิมเลยอะ
ขอบใจนะแก
อืมลี อันเนี้ยที่หลีชอบไปนะ
ของโปรดเลย
กินเยอะๆนะครับ
เหมือนกันนะ
ครับ
อิ่มจังเลย
เดี๋ยวเราเก็บให้นะ
ไม่ต้องทำหรอก นี่มาหน้าที่ของฉัน
ไม่เป็นไรแก เดี๋ยวฉันช่วยทำให้
ก็บอกว่าไม่ต้องไง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
อืม
ขอบใจนะ
อืม ฉันไปรอตรงนู้นนะ
มา เดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเราล้างเอง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจัดการเอง
กัน แกโกรธเราเหรอ
อืม ถ้าเป็นแก แกจะโกรธฉันเปล่า ถ้าฉันพาคนอื่นมานอนที่ห้องของเรา อ๋อ ไม่ใช่สิ ห้องของแก ไม่ใช่ห้องของเรา ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรอยู่แล้ว
แกมีสิทธิ์พูดทุกอย่างนั่นแหละ เราแค่อยากให้อามาอยู่ด้วย เราชอบผู้ชาย แกไม่เข้าใจเหรอ ถึงแม้เราจะรู้สึกดีกับแกแค่ไหนอะ แต่มันเปลี่ยนอะไรเราไม่ได้ เราพยายามแล้วนะ ส่วนแกอะ ก็อย่าพยายามอีกเลย
ฉันเข้าใจ เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ได้ ฉันโอเค ตอนนั้น ก็คิดว่าอยู่แบบนี้คงไม่เป็นไร มันก็แค่กลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน เข้าใจว่าถ้าเขามีความสุข เราก็มีความสุขไปด้วย แต่พอเอาเข้าจริงๆ
ใช่ ชอบสิ
ฮัลโหล แม่คะ
มีอะไรหรือเปล่าลูก โทรมาซะดึกเลย
ไม่มีอะไรค่ะ ก็แค่คิดถึงแม่
ไม่ต้องโกหกแม่หรอก แม่เลี้ยงหนูมาจนโตขนาดนี้แล้ว แม่รู้ว่าหนูกำลังไม่สบายใจใช่ไหม แล้วจะต้องทำแบบนี้ไปอีกนานถึงเมื่อไหร่ นี่ก็โตมีงานมีการทำหมดแล้วนะ เมื่อไหร่จะบอกความจริงกับพ่อแม่เขาสักทีล่ะ แม่เองก็ต้องพลอยโกหกไปด้วย
บ่นอีกแล้วนะแม่ แม่ไม่เบื่อหรือไง เดี๋ยวมันพร้อม มันก็บอกเองของมันนั่นแหละ
แล้วอย่าไปหลงชอบเขาล่ะ เดี๋ยวจะมาเสียใจทีหลัง อยู่ใกล้กันมากๆแม่ก็เป็นห่วงนะสิ แม่เตือนไปอ่ะก็หัดฟังกันบ้าง
งั้นหนูนอนก่อนนะแม่
อยากเป็นเหมือนในซีรีส์จัง อ้าว
เอากัน นั่นแกจะไปไหนนะ
ฉันคิดถึงแม่อะเลยคิดว่าจะกลับไปอยู่กับแม่สักพัก
แล้วแกจะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ
นานแล้วเหมือนกันที่ฉันไม่ได้กลับบ้าน ก็คงคิดว่าอยู่นานอยู่แหละ
แกจะกลับบ้านทำไมแกไม่บอกเราก่อนนะ
อืม